จางบ่
ขาดปลาแดก
แค่เพิ่นบ่ได้ใส่ปลาร้าเนาะ <laughs> เขาใส่หยังเขาใส่ปลา
ใส่ปลาทูเค็มใส่ปลา
เขาใส่ปลาอินทรีว่าซั่นเด้อ
มันจะต้องเพิ่มปริมาณขึ้นมาอีกนิดนึงสำหรับแต่เข้าไปที่ละพอดีของเขา
เดี๋ยวมื้ออื่นสิสั่งในขอดยามาให้กิน บ่ค่อยอยากเฮ็ดตอนนี้บ่มีเวลา
คนนี้ก็กินได้อยู่ ไม่กินง่ายหรอกถือว่าใช้ได้
แซ่บของเขาอยู่
มาตรฐานเขาเรียกว่าประมาณนี้มาตรฐานขาย
แต่ว่า ถ้าเอาลูกชิ้นก็จะได้หลายลูกกว่านี้ อยู่ขอดญาติเราก็ให้ลูกชิ้นบักหลายนึง ย้อนมะระพี่น้อง กินปันหมู เอาหนึ่งแบบบ่เอา
ก็เด็ด
กระถินข้างบ้านปลูกไว้พอได้กิน ลูกสาวเจ้ามักกิน ทางบ้านเขาเนาะ แกงเห็ดใส่ยอดมะระเนาะ เมื่อนั้น ข้อยไปเด็ดมาหน่อยๆเพิ่นว่า ใส่หน่อยเพิ่นว่าแม่เพิ่นแกงใส่แบบสดไปออกขมๆนะ ข้อยบ่กล้าเด็ดหลายมันกำลังสิออกหน่วยเนาะ <laughs> เสียดาย แกงผักขะแยงก็ต้องใส่หลายๆ
หวานว่ะ
หนอนมันอ่อนเนาะ
คือผมหวาน
บ่มันบ่เหม็นเขียวหอมเนาะ มีเลยบักหลายเนาะ บางอันอ่อนๆสิกินเหม็นเขียวแล้ว
ต้นหน่อยบ่เหม็นเนาะ
บ่ถ้ากระถินน้อยบ่เหม็นถ้ากระถินใหญ่มันเหม็น มันจะตกอีกเต็มมื้อนี้ฝน
เนาะขึ้นเนาะ
ครึ้มมาหลัง
ตกเปียงบ่ตัวใดตกก็รำคาญ ตกเพราะคันโต
เพราะอื่นๆแล้วจ้ะ
อืม
นี่เลยค่ะ เพราะว่าเขาเก็บยอดมะระมาหน่อยๆนึงคือหลายแท้
อย่าง
หึ เขาขึ้นไปหาเจ้าเจ้าคือบ่เห็นเขาจ้ะ
ครับ
บักโดนหนึ่งได้ลงมาน่ะ
อืม เป็นละคือเลย
เออ <laughs> ขึ้นไปแล้วไม่อยากลง
นั่นฝั่งหน้าห้องเลย
<laughs> อากาศครึมๆเด้อพี่น้องเอ้ย พายุเข้าจักมื้อนอได้ยินเขาเจ้าว่า
ตอนนี้ก็อิ่มแล้ว